ก็ขอสวัสดีท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ อ๊อดออกัสฟิชชิ่งพามาตกปลาอีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ไม่ได้ออกหมายมาเกือบ สามอาทิตย์นะครับ วันนี้เรา มาตกปลาอีกเช่นเคยนะครับ เราไม่ได้ไปเขื่อนนะครับ วันนี้เราอยู่ที่หมายใหม่ ผมก็ไม่เคยมา พอดีมีน้านานะครับ แกแนะนำ มาตกนะครับ เพราะแกก็เคยมาตกนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีปลานิล ปลาสร้อย ทั่วๆไปนะครับ เป็นหนองประมาณ ขนาด สามไร่ สามสี่ไร่นะครับ หนองนะครับ ท้ายหมู่บ้านอ่างเก็บน้ำนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ไม่เคยมาสักทีนะนี่ครั้งแรกนะครับที่มา ที่ไปตัดผม ช่างตัดผมแกก็ชอบตกปลาแกก็แนะนำมานะครับ ก็หมายใกล้บ้านครับผม ไม่รู้ว่า ยังไงนะครับ เดี๋ยวลงอุปกรณ์ก่อนนะครับ ครับเหยื่อวันนี้ก็จะเป็นนะครับ ขนมปังไผ่เขียว ครับอาหารปลาดุก นะครับ ลำ สามอย่างแค่นั้นนะครับ ก็จะเกี่ยวเม็ดโฟม เหมือนเดิมนะครับ ไม่รู้มันกินอะไรไหมนี้ เคยมาเหมือนกัน เรามาลองดูก่อนนะครับ มาแบบเรียวๆเลยครับ มั่วๆมาเลย ด้านซ้ายก็จะเป็นต้นไม้หักล้ม เดี๋ยวเรามาลงเหยื่อชุดแรกกันครับไม้แรก ก็ลงเหยื่อเสร็จแล้วครับ ก็ประมาณ เก้าโมงเช้านะครับ ลงไปสี่ขั้น นะครับ ฝนก็ตกเฉยเลยงงมาก โอเคครับเดี๋ยวเรามาลุ้นมาติดตามกัน ว่ามันจะมีปลาอะไรกับไม้ใหม่แห่งนี้นะฮะ เดี๋ยวถ้าได้ปลาไงผมถ่ายให้ดูครับ ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ เป็นเวลาบ่ายโมง โอ้บ่ายสองนะครับ นะครับ เพิ่งได้ไปสองแต้มนะครับ แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะผม เอาโทรศัพท์ไปชาร์จอยู่บ้านนะครับ ก็เป็นปลานิลนะครับเดี๋ยวผมพามาดู ปลานิล ไซส์ทอด ไม่ใหญ่ ไม่เล็ก สองแต้มครับ กินช่วงบ่ายครับ ช่วงเช้ามิดจีดี นี่ครับ ปลานิล ไซส์ทอด โอเคครับ เดี๋ยวเรามา ลุ้นมาติดตามกันนะครับมีลูกน้องหนึ่งตัว นะครับไม่รู้หมาใคร ช่วงเช้าไม่กินก็กินช่วงบ่าย เดี๋ยวเรามาลุ้นมาติดตามกัน นะครับ กับไม้นี้ โอเคครับ ก็ถึงเวลากลับบ้านแล้วนะครับตอนนี้ก็ห้าโมงนะครับ ก็ได้สองแต้มนะครับกินช่วงบ่ายนะครับปลานิล ไซส์พอดีทอดนะครับ ก็เดี๋ยวผมว่าจะเอารำมาอ่อยลองดูนะครับกับน้องนี้ นะครับพื้นที่ก็โอเคครับร่มไม้นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปของผมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ กลับบ้านก่อนละ